สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ ชุดวิเคราะห์ตัวเลขในรอบของวันที่ แปด เดือนมีนานะคะ รอบของวันจันทร์ สำหรับนะคะคลิปสรุปในรอบนี้ งวดที่แล้วนะคะ รอบนี้เป็นสูตรใหม่เนาะ งวดที่แล้วมาดูสูตรเก่าก่อน สูตรเก่านะคะ งวดที่แล้วเป็นวันที่ สี่ เดือนมีนานะคะ ผลที่ออกก็คือ เจ็ดหนึ่งแปดห้า นะคะ เจ็ดหนึ่งแปดห้า นะ ตัวเลขนะคะ เข้าไปนะคะ จะมีตัวเลข แปด แปด ตัวเดียวนะคะ ในรอบนี้ สอง ตัวจะเป็น แปดห้า กับ เจ็ดหนึ่ง นะคะ แปดห้า เจ็ดหนึ่ง สอง ตัวบนล่างไม่เข้านะคะ สาม ตัว สาม ตัวนะคะ หนึ่งแปดห้า มีชุดนี้นะ ผิดไปหนึ่งตัวนะคะ สรุปในรอบของวันที่ สี่ เดือนมีนาสูตรเก่านะคะ สูตรเก่า ตัวนี้เข้าไปแค่เลข แปด ตัวเดียวนะคะ มาดูของงวดวันที่ แปด นะคะ รอบของวันจันทร์กันต่อนะคะ สำหรับงวดของวันที่ แปด นะคะ ตัวเลขสรุปออกมาให้ตามกราฟนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คำนวณนะคะ เห็นไหมเอ่ย คำนวณสูตรทั้งหมด สามสิบสาม สูตรนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดมินดึงให้ในรอบนี้จะเป็นตัวเลข สอง นะคะ แปด สาม และ เก้า สอง แปด สาม เก้า นะคะ สี่ตัว สำหรับกราฟจะมีประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบตัวเลขที่แอดมินดึงให้นะคะ ก็สามารถดูจากตรงกราฟได้เลยนะ ตัวเลขที่แอดมินดึงจะเป็นตัวเลข สอง สาม แปด และ เก้า นะคะ สี่ตัวนี้นะมาจับคู่นะคะ สองตัวเด่นบนล่าง สำหรับงวดนี้นะคะ จะมี จะมีทั้งหมดสิบชุดนะคะเหมือนเดิมจะเป็นสามเก้านะคะสองสาม สองแปด หนึ่งสอง แปดเก้า สามแปด สองห้านะคะสองศูนย์ สี่สามและเก้าศูนย์ ต่อด้วยนะคะสามตัวชุดสามตัวตรงโต๊ดนะคะ ก็จะมี ในรอบนี้นะคะทั้งหมดสี่ชุดจะเป็นเก้าสามแปด สองสามเก้านะคะศูนย์หนึ่งสองและสามสองแปดต่อด้วยสี่ตัวนะคะสี่ตัว รอบนี้แอดมินไม่พูดเยอะนะคะ สรุปให้กับเพื่อนเพื่อนเลย สำหรับชุดสี่ตัวนะคะวันนี้ งวดนี้เนาะแอดมินให้ทั้งหมดสามชุดนะคะ จะเป็นสองเก้าสามแปดนะคะสี่ศูนย์หนึ่งสองและสองห้าแปดเก้า สำหรับตัวเลขนะคะที่แอดมินดึงมาให้ สองตัวเด่นบนล่างนะคะสามตัวสี่ตัวนะคะแล้วก็สี่ตัวตัวเด่นเนาะก็ให้ครบเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่ชอบตัวเลขที่แอดมินจับให้เหมือนเดิมเลยก็ ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะไม่ว่ากันเนาะ ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ สำหรับตัวที่แอดมินดึงให้ถ้าไม่ชอบก็ดูเฉพาะตัวเด่นหรือจะไม่ชอบเลยก็ จะดูกราฟหรือไม่ดูเลยก็ได้นะคะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ไม่เล่นนะคะก็เดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันวันจันทร์ก็ได้เนาะลุ้นเฉยๆก็ได้นะคะ สนุกสนุกเนาะ สำหรับในงวดของวันที่แปดนะคะก็จะมีประมาณนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็เหมือนเดิมเกิดจากการคำนวณนะคะเป็นตัวเลขจากการคำนวณนะทั้งหมดเลย จะมีผิดมีถูกนะคะก็ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เน้นเพิ่มเติมนิดนึงเนาะสำหรับใครที่ชอบตัวเลขตัวเดียวกันนะคะสำหรับแอดมินเองนะคะตัวที่เน้นคือตัวที่แอดมินชอบนะคะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะหรือจะดูเป็นตัวอื่นก็ได้นะ สำหรับในรอบนี้นะคะแอดมินจะดูเป็นตัวเลขนะคะ สามแปด สามเก้านะคะชอบตัวเลขแปดเก้าอ่าชอบทุกตัวเลยสี่ตัวเนี้ยนะ รอบนี้นะคะจะได้เป็นสามชุดนะคะขอเน้นเป็นสามชุดนะสามเก้า สามแปดนะคะแล้วก็แปดเก้านะ สำหรับตัวเลขสามตัวนะคะจะเป็นเก้าสามแปดนะคะแล้วก็สองสามเก้านะรอบนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบไปผ่านนะคะไม่ว่ากันเนาะ สี่ตัวก็สรุปมาให้สามตัวแล้วสามชุดแล้วนะคะก็จะมีประมาณนี้ เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ยังไงแอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ